AMARIN TV
ผลประโยชน์ในมรดกของผู้ตาย ผู้ร้องจึงไม่ใช่เป็นผู้มีส่วนได้เสียในมรดกโอ้โหศัพท์ยากมากเลยอะศัพท์ทนายอะ แล้ววันนี้ทนายเขาว่างก็เยอะ
ทนายตั้มก็เยอะทนายเจมส์ดีกว่า ทนายอัจฉริยะอะไรอย่างเงี้ยทนายเดชามีตั้งหลายคนน่ะ
โอ้ยแล้วมาไกลด้วยวันนี้คุณผู้ชมมาไกลด้วยอ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาพาตะลุยนะครับวันนี้นะครับรายการของเรานะครับมาหาทนายหิวแสง เพิ่มแสงให้เขาหน่อย นะครับไม่มีอะไรเลยนะครับขอต้อนรับนะครับทนายหิวแสง
โอ้กูควรจะดีใจด้วยเนี่ยสวัสดี
หยอกเล่นพี่
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
หยอกเล่นพี่เอ๋
ครับสวัสดี
นะครับทนายไพศาล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถือว่าเป็น ผู้มีพระคุณของผมนะ
ใช่
พี่ไพศาลนะผู้มีพระคุณนะเพราะว่าผมเคยมีคดีอะ
อืม
ไอคดีโดนโกงอะปอเล็กสมัยก่อนนะที่ผมโดนโกงอะคนทำคดีให้ผมเนี่ยคือทนายไพศาลนะครับ
ใช่ฮะ
แต่พี่ไพศาล เชิญนั่งก่อนลูกพี่
อืม นั่งนะ
จริงๆพี่ดุไหมเพราะว่าในทีวีอะหลายคนคิดว่าพี่ไพศาลเนี่ยดุชอบขึ้นเสียง
ชอบกลางชอบแอคโชว์พาวทำเก๋าทำเป็นเท่
ไม่อันนี้มึงด่ากู
<laughs>
เออ
จริงๆดุไหมลูกพี่
ดุครับดุจริงถ้าทำงานดุแต่ถ้าตัวจริงเป็นคนตลก friendly เอาตัวไหนก่อน
อย่าเคี้ยวเลย
เอางี้ผมเป็นคนตลกนะครับแต่ไม่ตลอด
นั่นแน่
ได้อยู่
วันนี้มาหาพี่ที่บ้านที่จังหวัดระยองบ้านสวยนะพี่เอ๋นะ
เฮ้ยแมงวัน
เฮ้ย
นั่ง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 เดี๋ยวพอละพอละมันไปละ
ติดหัวพี่ด้วยติดหัวพี่ด้วย
อย่าอย่าอย่าโอเค
รายการของอมรินทร์นะพี่ ที่เรตติ้งดีๆเนี่ยทุบโต๊ะข่าว ซุปตาพาตะลุยอันดับ3ตอนนี้กำลังมาแรงคู่ซ่าปลาไพนะ
ลองจับอาบน้ำก่อนไหม แล้วผมเชื่อว่าอาบน้ำเสร็จเขาอาจจะมาคุยกับเราก็ได้ กูไม่ได้อาบเขาอาบมึงมาสัตว์ตรงนี้ทำไม
ถามว่าเป็นทนายทำไมไปกับหมอปลาไม่รู้กฎหมายเหรอผมตั้งคำถามนะเพื่อนผมไปช่วยคนเจตนาคือดี
พี่เอ๋
ครับผม
ทำไมพี่เอ๋ถึงมาอยู่ระยองอ่ะทำไมไม่อยู่กรุงเทพแบบเห็นพี่ทำงานทุกวันเลยอ่ะกรุงเทพอ่ะ
ก็คือเมียเป็นคนจันทร์ เพราะเราติดหอยอะ เราก็เอ๊ะแถวไหนมีทะเลมันจะได้มีหอย
พอระยองระยองที่เอง
ใช่ทีนี้ไปจันทร์ไปไม่ไหวก็มาทำธุรกิจที่ระยองเป็นธุรกิจ wedding แล้วก็ผับแล้วก็ organize
ครับ
organize ก็คือให้แบบจัดงานมอเตอร์โชว์ให้พื้นที่เช่าในโลตัสอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนประมูลพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่พี่คือจริงๆแล้วเนี่ยที่พี่มีทุกวันเนี้ยมาจากอาชีพทนายไหมหรืออย่างอื่นพี่เอ๋
ไม่ใช่ทำธุรกิจฮะจริงๆไม่ค่อยได้ว่าความ เพราะว่าส่วนมากก็จะทำธุรกิจเป็นหลักคดีแรกที่รับทำก็เสี่ยโกศลที่ถูกอุ้มฆ่าแล้วหายที่ใต้นะครับ
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ลงไปก็เป็นกลุ่มอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ข้อเท็จจริงเราก็ไปดูนะครับว่าจริงอย่างที่เขาพูดไหมก็ตอนนี้ก็ยังหาศพไม่เจอ ใช่ก็คดีก็ยังเดินอยู่กระบวนการยุติธรรมนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
พี่แต่ว่าผมได้แบบผมขอคำหน่อยแล้วไอ้พวกคดีมันมีเยอะไหมที่พี่ทำอ่ะไอ้พวกแบบคดีมันตื่นเต้น
ส่วนมากผมจะทำคดีพวกอิทธิพลมาเฟียพวก ราชการที่ไม่ให้ความเป็นธรรม
ไม่เสียวไม่กลัว
เสียวเสียวอยู่ทุกคืน
ฮะเสียวอะไรอ่ะ
เสียว เข้าได้จริงๆ
ใจถึงมากเลยเข้าเว็บโป๊ต่อหน้าเมียแม
นี่ เอ้ย่ มีปัญหาป่ะ
ใจถึงจริงเลยอ่ะ
อ้าวมีปัญหาไหม
นี่
อย่า
ตัวรีบหมดแล้วเนี่ยตัวรีบเลย
ให้มันรู้ด้วยว่าใครเป็นใคร
เดี๋ยวพอ
ตัวเล็ก
พระ
กล้องไม่มีก็โดนตบโดนตบเดี๋ยวเคยเห็นอยู่
ตัวเล็ก
ไม่หนักเลย
อ่ะ
เดี๋ยวขอพักกล้องก่อนขอพักกล้องขอพักกล้อง
นะฮะ แบบลากไปตบ
พูดเล่นพูดเล่น
หลังบ้านเลย
พูดเล่นพูดเล่น
พี่เอ๋แนะนำภรรยากับคุณผู้ชมหน่อยครับพี่
อันนี้นะครับภรรยาผมนะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาทีมงาน้
คนนี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้ากามโกบอยอีกแล้ว
นี่ค่ะ
สวัสดีครับคุณจิ๊บเขาบอกทางนี้ก็ทางนี้ดิ
เอา โอ้โอ้
พูดทีสวัสดีครับ นั่ง
จริงๆเขาซ่าไหมพี่เขาแสบไหม
แสบค่ะ
หรือจริงเหรอ
แสบเลยเหรอ
ใหญ่เหรอ
ไม่มีอะไรใหญ่เลยเนี่ยไม่มีอะไรใหญ่เลยเนี่ย
เอ้าแล้วเขามาอวดผมบอกเขาเนี่ยใหญ่มากเขาฟิตจริงไหมเขาบอกเขาฟิตมาก
ตรงไหนอะ
พี่เคยห้ามผัวบ้างไหมเวลาผัวออกทีวีทำดุมากเลยอะสามีอะ
เคยห้ามเคยบอกว่าให้ซอฟต์ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาแบบออกทีวีอะคือภาพเราอะมันแรง
เออ อืม
กลัวกลัวมันเป็นภาพติดว่า
เออ
เวลาที่ใครเขาเข้ามาหาเนี่ยคือกลัวว่าทนายเป็นคนแรงๆไม่กล้าคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พอรู้จักตัวจริงปุ๊บ
ติ๊งต้องปะ
คุยไม่หยุดเลยคุยไม่หยุดเลย
น่ารักนะจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยบอกคุณผู้ชมนะครับทนายไพศาลหมอปลาเนี่ยจริงๆน่ารักนะแต่พอมีกล้องแล้วแบบ
ใช่ เออใช่เหรอใช่เลยแนวนั้นเลยจริงนี
นี่มันแบบ นี่ โอ้โห นี่ นี่นี่
เดี๋ยวขอคัดแป๊บนึงขอเวลาเมื่อคืนไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคพักโฆษณาสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยว
นิดนึงจ้ะ
ทนายไพศาลขอไปจัดแป๊บหนึ่งไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเต็มแล้วตอนนี้เขื่อนเต็มแล้ว
พาดูบ้านหน่อยพี่เอ๋
ได้ครับ
อันนี้คือสระว่ายน้ำเป็นสระเกลือพี่หรือสระอะไรครับ
อันนี้เอาไว้อาบน้ำไก่
ไก่ชน
ไก่ชนเพราะว่าทำบ่อนไก่ ก็ลองดู ก็ลองดู
แล้วมาแล้วแบบว่าปวดฉี่อะไรเงี้ยฉี่ได้ไหม
ไม่ มึงจะทำแบบไอ้โกบอยมึงก็ทำ
กูบอยทำไงกูบอยทำไง
นะ
คู่ซ่าปลาไพช่วงเชลชวนชิม
มึงเอามาล้างปลาในสระกูเหรอ
มานี่ดิ
พี่แล้วพี่ถามจริงมีสระว่ายน้ำนะพี่ได้ใช้บ้างไหมพี่ไพศาล
ว่ายทุกวัน
เหรอ
ว่ายทุกวันออกกำลังกายดูหุ่นดิ
จริงป่ะพี่เขาว่ายทุกวันจริงๆป่ะ
ว่ายทุกวัน
อาทิตย์ละ2-3 ครั้งค่ะ
เหรอครับ
ถ้าว่างก็ว่ายน้ำอย่างเดียว
อ๋อ
อืม
แล้วเขามีเพื่อนมาปาร์ตี้บ้างไหมพี่
ก็เพื่อนๆก็ไม่อยากให้มาค่ะ
เพื่อนไม่อยากให้มาหรือพี่
มันกินเหล้าเก่งอะ
เพื่อนเขาอะนะพี่แต่ว่าที่พี่เป็นแก๊งอะตอนนี้มันมีแก๊ง3 ล้านอะพี่หมอปลาโกบอยเนี่ยมารู้จักกันได้ไงแก๊งนี้
คืออย่างนี้อธิบายอย่างนี้ก่อนหมอปลาเนี่ยก็เจอกันในเพจนะครับก็เขาก็เม้นเข้ามาว่าอยากให้ไปช่วยคดีเสี่ยโกศล
ครับ
ที่ใต้เพราะที่ใต้เนี่ยดุแรงแล้วโกบอยเนี่ยก็ได้รับการให้รู้จักแนะนำจากหมอปลา
อืม
ก็โกบอยก็เป็นรุ่นพี่ที่คอยบอกก็ชักชวนเข้าวงการ
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยก็ หมอปลาโกบอยเนี่ยมันก็เริ่มเห็นในความสามารถ
เออ
ก็ตอนหลังก็เริ่มมาขอร้องให้ช่วยเรื่องแบบคดีบ้างคดีนิกกี้
อืม
<coughs> เรื่องอะไร
แต่อันนี้ไม่ได้ขี้โม้นะคดีผมเขาช่วยจริง
ช่วยจริงฮะ
พี่แต่หลังบ้านอะวิวดีเลยตรงนี้มันคืออะไรอะพี่ส่วนกลางเหรอ
เมื่อก่อนเป็นทุ่งนา
พื้นที่บ้านเท่าไหร่อะพี่
3 งานครับ
เราอยู่ในบ้านแล้วเราก็ออกไปนอกบ้าน
อืม
แล้วก็เข้ามาคุยใหม่ในบ้าน
อืม ใช่
ไหนพี่ห้องนี้ก็คือปกติฟิตเนสบ่อยไหมพี่
บ่อยครับบ่อย
เรายกเวทอะไรคนเดียวเนี่ยเหรอ
ยกแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยยกแล้วละลาย งานเยอะส่วนมากเล่นดนตรี
แล้วมีตั้งหลายอันมีกลองมีกีตาร์มีเปียโนเล่นกับใครอ่ะชวนเพื่อนมา
ก็ลูกเล่นกับลูก
อ๋อเล่นกับลูก
ลูกชายฝาแฝด2 คนอายุ18แล้วไอ้เหียมาหาพ่อหน่อยดิ
ทักทายหน่อยเฮ้ยหน้าเหมือนพี่เอ๋เลยว่ะ
2 คนตัวเท่ากัน
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
อายุ18ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
มหาลัยรามคำแหงมหาราช
อุ้ยอย่างนี้โตขึ้นก็เป็นทนายเหมือนพ่อปะ
เขาเรียนกฎหมาย PDG ตั้งแต่ม.4 แล้วเขาเหลืออีกปีกว่าก็จบนิติศาสตร์แล้วไม่ถึง20ก็จบปริญญาตรีแล้ว
แล้วก็อยากเป็นทนายเหมือนพ่อ
ครับ
อันนี้พ่อบังคับไหมหรือว่าอยากเป็นเอง
เดินตามรอยพ่อครับง่ายกว่า
ทนายที่ชอบคือใคร
ถ้าเอาแบบใจถึงๆก็มีแค่พ่อ
โอ้โห
ก็พูดตรงๆว่าถ้าโหดสุดนี้คงไม่มีใครเหนือกว่าพ่อแล้ว
เอ้ยถ้าพ่อไม่อยู่ทนายที่ชอบคือใคร
ที่ทำที่ทำที่ทำ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
หยอกหยอกน้องเจอกัน
โอเค
เจอกันเจอกันหนู
ได้ลูก
เจอกัน
ชอบ
อ่ะพี่ โทรหาหมอปลาหน่อยหมอปลาคิดถึงจังเลยอ่ะ
เฮ้ยวิดีโอคอลดีกว่า
วิดีโอคอลเลย
หมอปูนะ
หมอปลา
เนี่ยมาแล้วมันมาแล้ว ฮัลโหล
พี่ปลา ทนายหิวแสงเขาอยากโทรหาคุณนะสิ
เฮ้ยทำงานเว้ยนิกกี้ผมว่ารายการคุณน่ะจะพังงานนี้หรอก
ก็ผมก็บอกทีมงานอยู่ไปเอาพี่เจมส์พี่ตั้มพี่อัจฉริยะดีกว่า
เอาทำไมทนายหิวแสงอ่ะมันเห็นแสงสำคัญกว่าเคสนายเนี่ยเฮ้ยผมว่าซุปตาพาตะลุยคุณคิดผิดแล้วแหละ
ที่
พี่ปาเขาบอกว่าตอนเนี้ยพี่ตกแล้วเขาบอกว่าพี่เงียบแล้วตอนเนี้ยแต่ยังอยู่ได้เพราะคู่กับเขา
ใช่
ใช่ผมว่าไปนี่บุญคุณเขาเยอะมากเลย
<laughs>
ไอ้คุณนิกกี้แล้วคุณคิดท่าอะไรคุณจะไปบ้านมันน้ำท่วมคุณไม่เห็นแล้วว่ามันจะเป็นตัวละกรกินีเลยอ่ะ
หมอปลานี่เขาบอกว่าตอนนี้ระยองอะท่วมหนักสุดในรอบ50 ปีแต่บ้านเขาน้ำไม่ท่วมว่ะ
ธรรมดา
ก็นี่ไงเพราะพวกคุณนัดจะถ่ายรายการน่ะใครไม่เห็นผีมาเห็นไงมันคงไม่อยากให้รายการคุณไปทำนั่นแหละ
พี่ปาจริงๆเขาเก่งไหมทนายไพศาลเขาเก่งไหมอ่ะพูดหน่อย
เก่งอย่างเดียว
อะไร
ปากปากปาก
โอ้โห หมดคลิปนี้กูหมดลูกความแล้วแหละ
นิกกี้ไอเนี่ยพอมันเมาปั๊บมันจะโทรมาบอกรักผมอ่ะ
อันนี้จริงอันนี้จริง
เอาแล้วเมา
พอเมาปุ๊บโทรป่วนหมดอะโทรหาทุกคนอะ
บ่อยอ่ะ พี่ปาเดี๋ยววันไหนขอไปล่าผีกับพี่ปานะ
ได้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 ยินดียินดียินดี
ได้ครับพี่ปา
โอเค
พี่ปาดีครับ
สวัสดีเพื่อนสวัสดี
น่ารักหมอปลาน่ารักมาก
น่าเกลียดโก
พี่เอ๋หิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านดังระยองอันนี้ผมชอบกินมากนะครับชื่อร้านพรชัย
ครับ
นะเดี๋ยวพาไปกินแล้วเดี๋ยวไปวัดหลวงปู่ทิมกันไป
ไปครับหิวข้าวมาก อย่าลืม subscribe นี่เป็นไงไอ้นี่ subscribe แหมจะบ้าเหรอนะครับ subscribe นะครับแล้วก็ติดตามรายการซุปตาพาตะลุยแล้วก็รายการดีๆอีกเยอะของ AMARIN TV HD ช่อง 34 นี่ด้วยนะครับ